ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jakkawan แห่งเรื่องเล่าใน เรื่องเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เรื่องเล่าความเชื่อเรื่ององค์เทพ เรื่องของอำนาจที่เหนือธรรมชาตินั้น ยังคงท้าทายการพิสูจน์อยู่ตลอดเวลา และที่ได้ยินบ่อยครั้งคือ เรื่องของคนมีองค์ หรือมีเทพรักษา ซึ่งน้อยคนนักจะมีชีวิตที่เป็นสุขได้ เพราะในแต่ละช่วงของชีวิตต้องพบกับเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งเรื่องของการเจ็บป่วย หรือเรื่องเดือดร้อนสารพัดที่จะเข้ามาในชีวิต เรื่องคนมีองค์เป็นเรื่องที่คนหลายคนมีความสงสัยกันมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้ หลายคนอยากรู้ด้วยว่าตนเองมีองค์หรือไม่ และถ้ามีแล้วจะทำอย่างไร ซึ่งคนส่วนใหญ่ต่างก็เชื่อว่าตนเองนั้นน่าจะมีองค์เทพคุ้มครองอยู่ ความเชื่อเหล่านี้จึงนำไปสู่คำถามที่ว่า คนมีองค์หมายถึงอะไร ขอให้เข้าใจตรงนี้เลยว่าคนที่มีองค์จริงๆ แล้วหมายความถึงคนธรรมดาทั้งผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็ตาม เป็นผู้ที่มีเทวดารักษาอยู่กับตัว และคนทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ จะมีองค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อและเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งมีด้วยกันสองฝ่ายคือ เจ้าบุญนายคุณและเจ้ากรรมนายเวร ฝ่ายที่เป็นเจ้าบุญนายคุณก็คือ เทพเทวดาที่รักษาและดลใจให้เราทำความดีและคอยอำนวยความสำเร็จต่างๆให้ ก็เรียกว่าเป็นองค์เทพ หรือองค์เจ้าอย่างหนึ่ง ซึ่งในอดีตชาติของท่านต้องเป็นผู้ที่เคยเกี่ยวพันและมีกรรมผูกพันอยู่กับคนคนหนึ่ง อาจจะเป็นบรรพบุรุษ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติ หรือพี่น้องบริวารที่เคยอยู่ร่วมกันมาในชาติใดชาติหนึ่ง แต่ท่านเหล่านั้นยังไม่ถึงเวลาไปเกิดเป็นคนอีกครั้ง ยังคงเสวยบุญที่ทำมาอยู่ อีกทั้งท่านเหล่านั้นยังคงห่วงใยและคอยดลบันดาลสิ่งดีๆ ให้เกิดกับชีวิตของคนผู้นั้น และคอยเตือนหากคิดจะทำกรรมชั่ว รวมถึงมาร่วมอนุโมทนาบุญที่คนคนนั้นทำอีกด้วย ในขณะที่เจ้ากรรมนายเวรก็คือผู้ที่บันดาลและสร้างอุปสรรคทั้งหลายให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ซึ่งอาจจะเป็นดวงจิตวิญญาณที่แฝงเข้ามาในร่างกาย ที่เราเองอาจไปเชื้อเชิญเข้ามาแบบรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งพบเห็นบ่อยสำหรับผู้ที่ขับรถผ่านศาลร้างที่กองสุมๆกัน ต้นไม้ใหญ่หรือสถานที่ที่ดูน่ากลัว แล้วเราไปยกมือไหว้ การไหว้นั้นถือว่าเป็นการยอมรับ และดวงจิตวิญญาณพวกนั้นก็จะนึกว่าเราเชื้อเชิญเขาก็ถือโอกาสตามมา โดยอาจจะแฝงอยู่ตามร่างกายเราได้ อีกจำพวกคือเจ้ากรรมนายเวรที่เราขังเอาไว้ไม่เคยปลดปล่อยเขา ยังไม่เคยอโหสิกรรมหรือขออภัยต่อเขา และเขายังมีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทในกรรมที่เราทำกับเขาอยู่ เขาจึงเฝ้ารอเราอยู่อย่างนั้นและคอยขัดขวางไม่ให้เราพบกับความสุขในชีวิต เจ้ากรรมนายเวรพวกนี้น่ากลัวมาก แต่มีวิธีแก้ไข ซึ่งในความหมายโดยสรุปนั้นแปลว่า หากเราเป็นคนที่หมั่นกระทำความดี มีเทวดาที่ดีที่มีศีลก็จะมาอยู่กับเรา มารักษาเรา แต่ถ้าเราปฏิบัติประพฤติตัวไม่ดี เทวดาที่ดีก็จะหนีหายไป คราวนี้จะมีแต่เหล่าภูตผีที่มีแต่มิจฉาทิฐิมาอยู่ด้วย แล้วก็จะคอยดลใจให้เราก่อบาปก่อเวรต่างๆในหลากหลายรูปแบบกันออกไป และการที่จะเชื่อว่าเราทุกคนมีเทพหรือมีองค์คอยปกปักรักษาตัวอยู่หรือไม่ จึงมักจะพิสูจน์กันด้วยการทำบุญและการทำความดี เพื่อให้ผลบุญส่งไปถึงทั้งเจ้าบุญนายบุญและเจ้ากรรมนายเวร โดยหากมนุษย์เรานั้นสามารถเลือกเทพเทวดาที่จะมาอยู่ด้วยกับเราได้ เชื่อได้ว่าคงไม่มีใครที่อยากให้ผีมาสิงอยู่กับตัวแน่นอน เพราะยิ่งคนนั้นประพฤติดีแล้ว ปฏิบัติธรรมและมีศีลมากเท่าไหร่ เทพที่มารักษาก็จะปรับภพภูมิเป็นเทพชั้นสูงตามกำลังของการปฏิบัติของเรา เมื่อนั้นเราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่งามและประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงาน การเรียน ความรัก และในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ คนทั่วไปจึงเชื่อกันว่า คนคนนั้นจะต้องมีองค์เทพที่ดี คอยปกปักรักษาและอำนวยอวยพรความสำเร็จทั้งหลายให้อย่างแน่นอน แต่ทว่าในเรื่องของความเชื่อหรือเรื่ององค์เทพนั้นยังมีความเชื่อในอีกแง่มุมหนึ่งที่ลึกซึ้งลงไปมากกว่านั้น มนุษย์ที่มีองค์เทพแฝงอยู่ในร่างกายนั้น คนทั่วไปที่ไม่รู้จัก มักเชื่อกันว่าสามารถสังเกตได้ถึงลักษณะที่พิเศษมากกว่าคนทั่วๆไป โดยเชื่อกันว่ามักจะมีลักษณะท่าทางหรืออาการดังต่อไปนี้ บางคนจะมีอาการมึนศีรษะหรือปวดหัวข้างเดียวบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ เหมือนรู้สึกว่ามีดวงจิตวิญญาณอีกดวงมาอาศัยอยู่ด้วย หลายคนรู้สึกปวดหัวมาก เมื่อไปพบแพทย์แล้ว แพทย์ก็มักจะวินิจฉัย สรุปตามอาการที่ว่าเป็นไมเกรน แม้จะได้รับยาแก้ปวดแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นง่ายๆ ซึ่งในทางการแพทย์มักจะมองว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจริง เพราะมีอาการแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดขึ้นจากอะไร จึงมักฟันธงไปที่ความเครียดสะสม บางคนจะมีความรู้สึกแบบหนักที่ต้นคอ บางครั้งก็จะรู้สึกหนักบนบ่าทั้งสองข้าง เหมือนมีใครมาขี่คออยู่ หรือบางทีขับรถอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหนักบ่าขึ้นมาเสียเฉยๆอย่างนั้น บางคนจะมีความรู้สึกแน่นหน้าอกเป็นบางครั้ง เหมือนคนหายใจไม่อิ่ม บางคนเป็นบ่อย จนคุณหมออาจวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจ หรือเป็นพวกเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันได้ บางคนจะมีความฝันที่แม่นยำ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะหลังจากนั้นมักจะเกิดเหตุการณ์ เหมือนอย่างที่เคยฝัน มีหลายสิ่งที่พบเหมือนเคยทำและเคยเห็นมาก่อน ซึ่งเรื่องนี้เป็นความทรงจำเดิมที่ติดตัวมา หรือมีอำนาจอื่นดลบันดาลให้เห็นให้รับรู้ หรือในบางคนจะมีความฝันแปลกๆ ยิ่งเป็นคนที่ชอบทำนายฝันหรือตีเป็นตัวเลข เสี่ยงโชคจะได้ใกล้เคียงมาก หากนำตัวเลขไปบอกคนอื่น แล้วคนอื่นก็มักจะได้รับผลพลอยได้อยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งจะได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบ หรือเสียงดังก้องในหู บอกเหตุการณ์หรือเตือนอะไรบางอย่าง บางครั้งเวลาเดินทางไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดวาอารามที่เก่าแก่ ตัวเองจะรับรู้โดยการสัมผัสที่คนอื่นทั่วไปสัมผัสไม่ได้ เช่น ขนหัวลุกชันขึ้นมา เย็นวาบไปทั้งตัว หรือรู้สึกกลัวขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ในการสวดมนต์ซึ่งปกติก็จะสวดเป็นภาษาบาลี อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นภาษาอื่น แบบรัวเร็วขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้คนเหล่านี้หากนั่งสมาธิจะทำให้จิตนิ่งมั่นคง เกิดหูทิพย์ตาทิพย์เร็วกว่าคนทั่วไปสามารถได้ยินได้ ฟังได้ ได้เห็นในสิ่งที่ผู้อื่นไม่อาจเห็นได้ ทั้งนี้อาการทุกอย่างดังที่กล่าวมา หรืออาจจะมีมากกว่านั้น คงไม่อาจกล่าว หรือพิสูจน์ได้อย่างแท้จริง ว่าคนคนนั้นมีองค์เทพอยู่จริงหรือไม่ เพราะในอาการบางอย่างนั้นเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง ที่เป็นกันมากสำหรับคนที่มีอะไรผิดหวังรุนแรงในชีวิตบ่อยๆ แต่ในบางคนนั้นมีทั้งเทพ มีทั้งผีมารวมอยู่ด้วยจริง ซึ่งจะว่ากันไปทีละเรื่องให้เข้าใจกันได้อย่างชัดเจน เหตุการณ์แรกๆของการเกิดร่างทรงองค์เทพกันมากมายในยุคนั้น ต่างยึดถือเรื่องหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกและบอกต่อกันแบบปากต่อปาก หรือใส่ไข่ขยายความเข้าไปอีก ซึ่งผู้คนมักจะเชื่อถือกันโดยง่ายดาย แต่คนที่มีการปฏิบัติธรรมมาระยะหนึ่งจะรู้ว่าอะไรคืออะไร เรื่องนี้มีใจความโดยสรุปอยู่ว่า เมื่อครั้งพระพุทธกาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพุทธบริษัททั้งหลายว่า พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนั้น มีอายุนานมากกว่า ห้าพัน ปี แต่สำหรับในยุคของพระองค์นั้นต้องการจะให้พระศาสนามีอายุเพียง สองพันห้าร้อย ปีเท่านั้น พระอานนท์จึงทูลถามว่า เหตุใดพระองค์จึงมิต้องการให้พระศาสนาดำรงอยู่จนครบ ห้าพัน ปี ดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แล้วผู้ใดเล่าจะเป็นผู้ดูแลพระศาสนา พระอานนท์จึงทูลว่า ขอให้พระภิกษุสงฆ์ สามเณร ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาเป็นพุทธบริษัท เป็นผู้ดูแล และบำรุงรักษาพระพุทธศาสนากึ่งหนึ่ง เป็นเวลา สองพันห้าร้อย ปี พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาต แล้วทรงถามต่อไปอีกว่า ใครจะขออะไรบ้าง ปวงเทพทั้งหลายทุกเหล่าชั้น อันได้แก่ พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ เหล่าเทพเทวาทั้งหลายจึงพร้อมใจกันกราบทูล ขอให้ปวงเทพได้ดูแลและบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปอีกครั้งหนึ่งของพระอานนท์คืออีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาตอีก แล้วก็ทรงถามต่อไปว่าใครจะขออะไรอีก เหล่าพญาครุฑ คนธรรพ์ นาคราช ท้าวกุเวร กินนร กินนรี และภูตผีปีศาจ จึงกราบทูลขอดูแลอายุพระศาสนาเท่าที่เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี ให้พวกเขาได้ดูแลรักษา จนกว่าพระศาสนาจะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ ซึ่งยุคนั้นมนุษย์จะมีร่างกายเล็กลงไปตามลำดับ ถึงกับต้องปีนบันไดสอยลูกมะเขือ หรือเก็บเม็ดพริก พระสงฆ์ของพระศาสนาก็จะร่อยหรอ เทียบว่าจะไม่มีเหลือ จะเหลือเพียงผ้าเหลืองผืนน้อยๆ ห้อยอยู่ที่หู เพื่อให้เป็นที่สังเกตว่าเป็นพระสงฆ์เท่านั้น สุดท้ายพระพุทธศาสนาก็จะเสื่อมถอยลงไปจนหมดพอดี ห้าพัน ปี ตามพุทธพยากรณ์ที่กำหนดไว้ เมื่อเวลาผ่านมาถึงกึ่งพุทธกาล คือเป็นเวลา สองพันห้าร้อย ปีเป็นต้นมา จึงเป็นหน้าที่ของพรหมเทพเทวาทั้งหลาย ที่จะมาทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชู คอยทำนุบำรุงสืบพระศาสนาของพระพุทธเจ้า ตามที่ได้ทูลขอกับพระพุทธองค์ไว้ จึงเป็นเหตุให้เกิดการอ้างถึงร่างทรงเทพ องค์เทพทั้งหลายกันมากมาย อย่างที่เห็นในปัจจุบัน